ทุกท่านนะครับทั้งสองร้อยห้าสิบท่านนะครับลงท้ายเลขศูนย์ก็ด้วยนะสองร้อยห้าสิบท่านนะครับ ไปนะครับที่โน่นเลยนะครับมณฑลพิธี สองเจ็ดเก้าเหรออ้าวสองเจ็ดเก้านะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้าท่านนะครับต้องกราบขอโทษด้วยนะครับไปด้านโน้นเลยนะครับที่มณฑลพิธีนะครับตอนนี้พิธีอัญเชิญยอดฉัตรทองคำนะครับกำลังจะ เริ่มขึ้นแล้วนะครับไปร่วมพิธีสงฆ์กันนะครับเอาชุดนี้ไปเลยนะสวยๆงามๆนะครับนะจะได้เป็นที่นะครับเกิดความอลังการนะครับนะครับนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายรูปกันนะครับสาธุชนนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับขอเรียนเชิญนะพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับมาร่วมทำบุญกับทางวัดนามะตูมกันนะครับเรายังนะครับเปิดให้โอกาสให้ทุกท่านได้ทำบุญกันนะครับท่านท่านที่เคยทำบุญแล้วครับ สวัสดีครับโอ้โหนะครับอาตาอาจารย์ก็สวัสดีครับแม่ผมจำไม่ได้ที่ก็กราบขอไปด้วยนะครับนะครับ หมดหมดพักนี้ตั้งหมดคาราโอเกะไว้พักหนึ่งนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับไปโน่นเลยนะครับมณฑลพิธีนะครับ เพื่อไปร่วมพิธียกฉัตรทองคำกันนะครับ ครับ ที่ประมวลมณฑลพิธีโน่นนะครับนะ คุณนาสุรินครับคุณนาสุรินครับเรียนเชิญทางนี้หน่อยนะครับ ครับครับไม่เป็นไรครับ ขอเรียนเชิญนะ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับและ คณะนางรำนะครับที่ยังไม่ได้ทำบุญเลยนะครับรำถวายเป็นพุทธบูชาเสร็จแล้วนะครับทำบุญนะครับกลับบ้านกันไปด้วยนะครับให้จุใจเลยนะครับนะเอาบุญใส่พุงใส่กระเป๋าใส่หัวใจของเราไว้เลยนะครับให้เป็นเม็ดเป็นหน่วยนะครับต้อง ขอกราบอนุโมทนานะครับกับทุกทุกท่านนะครับอ้าวนะครับคุณพ่ออุ้มลูกมานะครับมาทำบุญวันนี้ดีใจจังนะครับนะแม่นะครับไอ้หนูมีบุญจังนะครับที่ได้มีโอกาสทำบุญตั้งแต่เล็กเลยนะครับคุณตาเนี่ยครับพูดอยู่จนแก่แล้วเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้ทำตอนตอนนี้เองนะครับนะครับนี่หนูมีบุญจริงนะครับคุณพ่อนะครับ ไปอุ้มมานะครับมาทำบุญที่วัดธรรมโตในวันนี้นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับสาธุชนนะครับเกาะเก้าอี้กันเหนียวแน่นเลยนะครับไม่ยอมลุกเลยนะครับนะครับไม่ยอมทิ้งกันเลยนะครับกลัวนะครับกลัวจะ กลัวเก้าอี้หายกลัวละนะครับ เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาบาลีว่าทิมินังก็มินังจะมานังที่กุนังนะครับที่มีนั่งก็ไม่นั่งจะมานั่งที่กูนั่งนะครับเพราะท่านก็จอกันอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับ นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ โอกาสเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่เดินทางนะครับ มาแต่บ้านนะครับตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านนะครับมาถึงวัดนามะตูมแล้วนะครับ ทำใจให้ผ่องใสเบิกบานนะครับมาเป็นเจ้าภาพนะครับ บูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยกันนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับ จบเงินนะครับใส่โต้หนึ่งร้อยบาทนะครับใส่ผ้าไตรไปหนึ่งชุดพร้อมทั้งพวงมาลัยกรนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่วัดนามะตูมครับ
ไปบูชานะครับ
มาดูนางรำฮะมาดูนางรำนี่ฮะ
พระบรมสารีริกธาตุมาด้านฝามือของกองอำนวยการนะครับไปทำทักษิณาวัตรเวียนฝาสามรอบรอบหนึ่งว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่านี่ใครเนี่ยโอ้นางรำสวยมากเลย
เอ่อพิธีบวงสรวงยกยอด
ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง
ยก
เจดีย์
ตลอดชีวิต
ยกยอดฉัตรอ๋อเจดีย์
มหาเจดีย์พระธาตุนะคะวัด
ข้อที่สองว่าธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถือ
อำเภอพนัสนิคมอย่าลืม มาชม
พระธรรมเป็นสรณะที่พึ่งตลอด
ติดตามชมคลิป ชาติชาย
ครับ
ชีวิต
สกิดข่าว
รอบที่สามว่าสังฆังส
เออชาติชายสกิดข่าว
ชาติชายสกิดข่าว
รณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถือพระสงฆ์
อันนี้
เหมือนกัน
ว่าเป็นสรณะ
เหมือนกัน
ที่พึ่ง
<laughs>
ชาติชายสกิดข่าว
ตลอดชีวิต
เออ
อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับไปทำทักษิณาวัตรกันเสร็จแล้วนะครับ
เออ อันนี้ไล่สดอันนี้ไล่สด
นำผ้าไตรมาลัยกรวางบนพานพุ่มนะครับ
อันนี้ถ่าย
ตั้งกายตรงนะฮะก้มลงกราบเรียนจารทประดิษฐ์ยกมือขึ้น วันทาอภิวาทนะครับตั้งจิตขอพรนะครับขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มาสร้างบุญกุศล บูชายอดฉัตรทองคำที่วัดนามโตในวันนี้ด้วยกุศลผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมให้ถึงพระนิพพานนะครับในอนาคตการเบื้องหน้าน้ำเทินสาธุแล้วก็อย่าลืมอุทิศผลบุญนะครับเนี่ยอุทิศผลบุญไปให้บิดามารดาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติกาครูอุปัชฌาย์อาจารย์นะครับพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทวดาที่ปกปักรักษาตัวนะครับเทวดาที่ปกปักรักษาพระศาสนานะครับเราอุทิศบุญให้เขาไปด้วยนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับทำบุญแล้วต้องตั้งจิตอุทิศผลนะครับตั้งจิตอุทิศผลไปให้เขานะครับข้าพเจ้าก็ตั้งจิตอุทิศผลนะครับนะบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ว่าไงครับ ครับ เอ่อนะครับเอ่อ คุณพี่หลัง ครับนางรำฝากกระเป๋าใครไว้นะครับนะเอามาให้ด้วยนะครับนะ รออยู่ตรงนี้นะครับคนที่รับกระเป๋าไปนะครับนะ นะครับคุณพี่นางรำนะคอยอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเขาคอยอยู่นะคอยกระเป๋าอยู่นะครับ ครับด้านบนนะครับพระมหาเจดีย์นะครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ทางวัดได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาน้องผู้หญิงใช่ไหม น้องผู้หญิงนุ่งกระโปรงนะครับสีอะไรครับ ที่นะครับคุณพี่นางรำฝากกระเป๋าไว้นะครับกรุณานะครับนำกระเป๋ามา ที่ กองอำนวยการนะที่โฆษกด้วยนะครับนะคุณพี่นางรำคอยกระเป๋าอยู่นะครับน้องคุณผู้หญิงนะครับไม่ทราบชื่อนะครับนุ่งกระโปรงนะครับ นะครับเป็นผู้รับกระเป๋านะครับของที่นางรำเข้าไปนะครับเอามาคืนด้วยจ้านะครับนะเอามาคืนนะครับ นะครับ ที่สถานที่นี้เป็นแดนพุทธาวาสนะครับเป็นเขตบุญนะครับนะพี่น้องนะครับมาถึงวัดแล้ว ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับยินดีในบุญเสมอนะครับอย่าทำบาปนกรรมกันนะครับ อย่าแบกบาปหาบทุกข์กันไปนะครับนะ ครับ เขาลำไปเสร็จแล้วจ้ะ ปารำพิธีมณฑลพิธีอยู่ด้านโน้นไงลานธรรมครับลานธรรมครับโน้นนะครับที่นะครับที่ไฟนะครับ หลอดแสงนีออนนะเห็นเห็นอยู่นะครับด้านฝามือของกองอำนวยการนะครับ นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญนะครับมา พิธียกยอดฉัตรทองคำนะครับไม่ได้มีขึ้นง่ายๆเลยนะครับบางวัดไม่มี กำลังทำพิธีอยู่ครับ เชิญเลยนะครับตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับมาพิธีสงฆ์นะครับหลังจากนะครับที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ประธานในพิธีนะครับก็จะอัญเชิญยอดฉัตรนะครับทองคำขึ้นไปนะครับประดิษฐานบนรัตนเจดีย์ศรีธรรมนิคมนะครับจึงกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับไปร่วมงานกันนะครับไปอนุโมทนาสาธุการกันนะครับ คุณนาสุรี อยู่ไหนเอ่ย เรียนเชิญนะครับนักสาธุนะครับบุญใหญ่นะครับบุญสูงนะครับ บุญบูชายอดฉัตรทองคำนะครับบุญนี้ส่งผลให้เป็นยอดคนนะครับเก้าคนตายคนนะครับเกิดทุกภพทุกชาตินี้เกิดนะครับ เพราะการบูชา ตรงนี้ นะครับเป็นบุญที่สูงที่สุดนะครับ
คัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัม
ขอให้ยิ่งใหญ่นะครับทุกภพทุกชาติ
สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง
ตัว นะครับ
เออานาวิสัญญา
นะครับเป็นการอยู่ บุญยิ่งใหญ่โตทุกท่านอยู่นะครับ ยังไม่ช้านะยังไม่หมดนะครับบุญคอยท่านนะครับ ทำบุญกันไว้นะครับเหลือติดมาไปนะครับจะมีความสุขยิ่งยวดนะครับบุญกุศลนั้นนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ เรียนเชิญนะพี่น้องนะครับ
หนูริมนู้นนะริมนู้นนางรำ
ไม่
ไปริมนู้นนะคะริมนู้นเลยนะคะ
เออรู้เลย
พี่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 เอาเอาไปถวายตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ถวายตรงนี้ค่ะ
โอ้นางฟ้าเต็มไปหมดเลยวันนี้ แหมมันส่งสวรรค์เลยนะเนี่ย โมทนาบุญกับทุกคน
นางฟ้านางฟ้า
นางฟ้านี่เขาถ่ายรูปกันนะคะ
เอาเอามามามา
โอ้วันนี้เขามาทำบูชา นางฟ้า นิดนึงค่ะนิดนึง
ว่าไปเรื่อยเลยล่ะ โอ้มาให้แล้วเอามาแล้วพี่อะหนูหมดเลย
โอเคนะสามสี่ ดีใจดีใจค่ะ
ตุ่มพี่ตุ่มพี่ตุ่มพี่ตุ่มไม้ยาง
โทรหาว่าจะมาทางนี้
เขารอบแรก
นู่น
พี่จิ๋มอ่ะ
ไปเอาน้ำเอาน้ำลำไย
คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีลุงลุงต้อย ลุงต้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอขอประกาศนะครับรถโตโยต้าวีโก้สีดำนะครับ ทะเบียนทอพุเท่ารอเรือสองแปดสองสองห้ากรุงเทพมหานครรบกวนเลื่อนรถหน่อยนะครับ ประกาศนะครับรถโตโยต้าวีโก้ สีดำทะเบียนทอพุเท่ารอเรือแปดสองสองห้ากรุงเทพมหานครรบกวนขยับหน่อยนะครับ ขอประกาศหน่อยนะครับเด็กที่รับฝากกระเป๋าของนางรำครับ เอ่อนะ เขาฝากกระเป๋าไว้ครับน้องเอามาคืนเขาหน่อยนะครับ ประกาศนะครับ เอ่อน้องที่รับฝากกระเป๋าของนางรำนะครับน้องผู้หญิงใส่กระโปรงนะครับ เอากระเป๋ามาคืนเขาด้วยนะครับ ประกาศนะครับ น้องที่รับฝากกระเป๋าที่มากับนางรำนะครับเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงนะครับ นางรำเขารออยู่นะครับรบกวนหน่อยนะครับ ประกาศนะครับประกาศนะครับรถโตโยต้าวีโก้นะครับสีดำทะเบียนทอผู้เฒ่ารอเรือแปดสองสองห้ากรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สสวัสดีครับคุณแม่น้อย
รบกวนขยับรถหน่อยนะครับพอดีจะพาผู้ป่วยไปหาหมอครับ รบกวนนะครับรถโตโยต้าวีโก้สีดำทะเบียนทอเรือแปดสองสองห้ากรุงเทพมหานคร
ถูกหวยไหมแม่น้อยถูกหวยไหม
รบกวนขับรถหน่อยนะครับพอดีจะพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลนะครับ
ลุงต้อยถูกหวยไหมลุงต้อย
รบกวนหน่อยนะครับ รบกวนหน่อยนะครับ
วันนี้เรางานที่งาน ไม่ เขาปิด
หิวแล้วหิวแล้ว
งานปิดไม่มา
มีน้ำกินหรือเปล่า
เบลก็ไม่มา
กล้องตั้งไว้ก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมมันนั่นไม่มาไม่มาเลย
หิวน้ำหิวน้ำ
ไอเบล ไอเบล
ประกาศนะครับ
ไอเบลจะเล่นกับใคร
เอ่อน้องน้องผู้หญิงนะครับที่ใส่กระโปรงนะครับที่รับฝากกระเป๋าของนางรำนะครับ
จะเล่นกับใครระหว่างไอเบลกับไอเบล ไอเบลจะเล่นกับใครระหว่างไอเบล
เอากระเป๋ามาคืนคุณป้าเขาหน่อยนะครับคุณป้าก็รออยู่กองอำนวยการนะครับ
กับพี่โอ๊ต
ประกาศนะครับ
ยายจะพาน้องไปไหน
เล่นอยู่ในนี้ไม่ให้ยังไม่ไป
ยายหนูขอตังค์หน่อย
ประกาศนะครับ
ยังไม่ไปซื้ออะไรหรอก
พี่บอกว่าพี่จะไปซื้อน้ำให้เบล
น้องน้องผู้หญิงที่ใส่กระโปรงนะครับที่รับฝากกระเป๋าของคุณพี่ที่เขารำอยู่นะครับ
ยังยังเดี๋ยวไปตั้งไปบนรถไว้ก่อน
เฮ้ยเป็นใหญ่ยังอ่ะ
เอาเอากระโปรงสีขาวนะครับเอามาคืนเขาหน่อยนะครับเขารออยู่เต็นท์อำนวยการนะครับ
จ๋าจัง เฮ้ยยายเขาอยู่มันนั้นไม่ตกนะเนี่ย
รบกวนนะครับ
โอ้ยต้น
ถ้าคุณน้องได้ยินเสียงประกาศมาที่
เขาเขาขึ้นไป แล้ว
ตึกไอ้มาที่เต็นท์อำนวยการหน่อยนะครับ
เขาขึ้น แล้วเขาตกนะ
คุณพี่เขารออยู่นะครับ
ปาก ใช่มันเลื่อนไหลปาก ของเงินคิดอ่ะ
ประกาศนะครับ น้องผู้หญิงใส่กระโปรงสีขาวนะครับ
ว้าว
ที่คุณพี่เขาฝากกระเป๋าไว้นะครับกระเป๋าของนางรำนะครับ เอามาคืนหน่อยนะครับ
เบลนะ
คุณพี่เขารออยู่เต็นท์อำนวยการนะครับรบกวนหน่อยนะครับ
ไอเบล ระหว่าง
เราอยู่ข้างหลัง เราเตรียมจะเอามาตั้งแล้วเราโดนทักเราก็เลยไม่กล้า
ระหว่างเป็นเพื่อนเบล เพื่อนใคร
มา
เพื่อนใคร
อืมเพราะว่ามันเออจริงๆแล้วมาฝาก
คน
เป็นเพื่อนใคร
เออ เห็นเลยเห็นหน้าเลยอ่ะ
พูดดังๆที่เป็นเพื่อนใคร พูดให้พี่ฟังที่เพื่อนใคร ที่เป็นเบลเป็นเพื่อนใครพี่ฟัง ให้
ดื่มน้ำกันครับดื่มน้ำกันครับ
ให้พี่ฟังให้เบลเป็นเพื่อนใคร
ดื่มน้ำกันครับ ดื่มน้ำฮะดื่มน้ำ
เบลบอกว่าเป็นเพื่อนใคร เบลบอกว่าเป็นเพื่อนใครนะเป็นเพื่อนพี่โอ๊ต
ใหม่หมดแล้ว
เขาเขาใส่ชุดสีเหลือง ถ้าใครเป็นเพื่อนพี่ ถ้าใครเป็นเพื่อนน่ะ เออใครเป็นเพื่อนคนนั้นคอยเบลบอก เบลเป็นเพื่อนพี่โอ๊ต อะไรพี่ได้ยินเสียงพี่ พี่ได้ยินเสียงจริง ได้หรอ จะได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้
กลับดีกว่า ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรละ
เอพีบอกว่าอะไรนะ พี่บอกว่า
อ่าสวัสดีครับคุณแม่น้อย จะลงไลฟ์แล้วครับ
บอกว่าอะไร
ประกาศนะครับคุณสุวิมลขุนน้อยนะครับ
จะลงไลฟ์แล้วครับ
มาพบพี่สาวที่เต็นท์อำนวยการด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คุณสุวิมลขุนน้อยนะครับ
ทานน้ำมาทานน้ำจะกลับแล้วครับถูกไว้ไหมครับ
มาพบพี่สาวที่เต็นท์อำนวยการด้วยนะครับรบกวนนะครับ
บ๊ายบายนะครับ เขาจะกลับกันหมดแล้วแต่ไม่รู้รถจะออกได้เปล่ารถจอดไว้ในเลย รถไม่รู้จะออกได้หรือเปล่า
นั่นไอเบียจะเดินกับใคร ฝั่งเดียว
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ
พูดดิ พูดให้พูดให้พี่ฟังดิว่าเดินกับใครพูดให้พี่ฟังดิเลย ไม่ตัวยักษ์
บ๊ายบายครับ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 
พี่บอกว่าเดินกับใคร พี่บอกว่าเดินกับใคร